ในเมื่อเราเล่น Grow a Garden กันมาเยอะแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องมาถ่ายรูปภาพเกี่ยวกับ Grow a Garden แล้ว มีทั้ง Easy มีทั้งอะไรให้เต็มไปหมดเลย มาเริ่มแรกกับ shop กันก่อนเลย อันนี้แครอทแน่นอนง่ายๆ ไม่ยาก แครอทนั่นนะโอ้อันนี้ mango mango เริ่มจากผลก่อนเลยนะอันนี้ อันนี้ฟักทอง pumpkin pumpkin เอ่อ pumpkin เขียนไงนะ อ๋อโอเค ใช่ไหมอ๋อ นี่นี่ดีนะมันมีขึ้นมาให้ อ๋อ อันนี้ mushroom อันนี้ mushroom mushroom อ้าว อ๋อ เขียน mush ผิด ต้องเป็นตัว U เอ่อ อันนี้ daffodil ปะเนี่ย อันนี้น่าจะ daffodil ใช่ไหมเฮ้ย เพื่อนตอบให้ แต่เราไม่ไป เราจะรอ เราจะตอบเอง อ่ะ daffodil อ่ะ อันนี้องุ่น grape grape เพื่อนตอบให้แล้ว แต่เราไม่เอา เราจะตอบเอง เราจะไม่พึ่งเพื่อน eggplant อันนี้ eggplant มะเขือม่วง มะเขือม่วง egg เดี๋ยวพิมพ์ผิด eggplant อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ เอ่อ pepper อันนี้ pepper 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 นี่นี่นะมีขึ้นอัตโนมัติให้ อันนี้ coconut ครับ coconut coconut อ่ะ อันนี้แอปเปิลอันนี้แอปเปิลง่ายง่ายง่ายๆ ไม่ยากไม่ยาก เออเออเดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ corn อันนี้ข้าวโพดครับข้าวโพด corn corn อ่ะ โอ้ อันนี้สับปะรดครับ pineapple ครับ pineapple ง่ายง่ายง่ายๆ ไม่ยากไม่ยาก อ๋อ อันนี้พีชอันนี้พีชลูกพีชเออเดี๋ยวนะ พีชเขียนไงนะนี่เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ พีชเขียนไง นี่พีชอ่า อันนี้เหรอ อันนี้ลูกอะไรสตรอเบอรี่เหรอ สตรอเบอรี่หรือเปล่า เออสตรอเบอรี่เขียนไงนะ อ๋อ นี่ไง ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ลูกนี้คือ อันนี้คืออะไร ไม่เคยเห็นนะ มันคืออะไรเนี่ย cacao ก็ไม่ใช่ เอ้า มีเพื่อนตอบให้พอดี โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ ช่างมันแล้วกัน ไม่รู้มันคืออะไร หาไม่เจอ อันนี้แคคตัส แคคตัส แคคตัส โอเค เรียบร้อย อันนี้ watermelon ครับ แตงโม ง่ายๆ เรียบร้อย อันนี้ orange tulip ครับ orange tulip orange tulip เอ่อ tulip tulip เขียนไงนะ อ๋อ นี่ไง อันนี้ bamboo อันนี้ bamboo bamboo โอเค อ่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ครับ ข้างหน้านี้ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อ้าว อ้าว what เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้ What เดี๋ยวนะ เอามันก็สตรอเบอรี่นี่ เอา เอาอะไรเนี่ย What the น่าจะมันน่าจะ delay มา Blood Moon ดีกว่า นี่ อัปเดตของ Blood Moon เราน่าจะรู้เยอะ อันนี้คือ Beanstalk อันนี้คือ Beanstalk ครับ ระดับแบบ prismatic อ่า อันนี้ Meteor Shower Meteor Shower Meteor เขียนไงนะลืม เดี๋ยวนะ เมอ๋อ Meteor Meteor Shower เรียบร้อย อันนี้ดิสโก้ อันนี้ดิสโก้ เพิ่งได้เอง เพิ่งได้เลยเนี่ย อันนี้ Blood Moon อันนี้ Blood Moon Blood Moon อ้าว อ๋อ ต้องเว้นเหรอ ต้องเว้น Blood กับ Moon ใช่ไหมอ่ะ จริงด้วย อ่า อันนี้ Chicken Jockey ฮะ ผมไม่มีตัวนี้นะ ใครที่มีตัวนี้ก็มาให้ผมได้นะ <laughs> อยากได้อยู่ อยากรู้ว่า mutate ซอมบี้เป็นไงอุ้ย เผลอไปกดตัว L มาอีกตัวหนึ่งทำไม Chicken Jockey Chicken Jockey โอเค อ่า อันนี้ Blood Kiwi ครับ Blood Kiwi อ่ะ อันนี้ Moon Melon ครับ Moon Melon Moon Melon อ๋อ ต้องเว้นกันใช่ไหมเนี่ย Moon Melon โอเค อันนี้ Blood Banana ครับ Blood Banana นะครับ อันนี้ อ่ะ อันนี้ Blood Hedgehog Hedgehog เขียนยังไง Hedgehog อย่างนี้ปะ Hedgehog หรือ Hedgehog ไม่ใช่แฮะ เดี๋ยวนะ Hedgehog Hedgehog เขียนไงเนี่ย Blood Head ตัว E ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ นี่ Hedgehog ต้องแบบนี้เอ่อต้องไม่มีตัว S แน่เลยเอ่อ Blood H H อ่ะ ไม่มีตัว S อ๋อไม่มีตัว S จริงด้วย อันนี้ Blood Owl ครับ นกฮูก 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 อ่ะ เรียบร้อย โอเค มาลอง egg กันดีกว่า egg แบบ medium นะครับ อันนี้ common egg เลย common เอ่อ common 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 อย่างเดียวไม่ได้ ต้อง common egg ด้วย Common egg อ่ะ โอเค อันนี้ Uncommon egg ครับ Uncommon egg อ่ะ อันนี้ Rare egg Rare egg อ่ะ อันนี้ Legendary egg Legendary แล้วก็ egg อ่ะ อันนี้ Bug egg แล้ว Mythical อยู่ไหน Mythical egg อ่ะ อ๋อ อยู่นี่ไง Mythical egg Mythical egg อ่ะ เขียนอย่างนี้ เรียบร้อยครับสำหรับ egg มา ต่อมาเรามาลอง mutation กันดีมากมั่งดีกว่า อันนี้ go mutate go grow อ่ะ โห อันนี้ rainbow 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 โอเค อันนี้อะไรอะ wet เหรอ เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้มันคือ wet นะ wet โอเค อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> chill เหรอ ชาย chill หรือ frozen เอ้า มันคืออะไรอะ frozen เหรอ หึ ดูตรงไหนเป็น frozen เนี่ย ลองพิมพ์ chill ก่อน chill เขียนอย่างนี้ป่ะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่เนี่ย โอ้ เอาเปิดแล้ว โอเค เรียบร้อย <laughs> ผ่านได้เลยเมื่อกี้ อันนี้คือช็อกครับ ช็อก ช็อกโกแลต อันนี้ช็อกเหมือนกันครับ แต่เป็นช็อกโกแลตนะฮะอันนี้ อ่ะ เรียบร้อย ผ่านไปแล้ว mutation เอาอะไรดีต่อไป เอ่อ อ่าอันนี้ดีกว่า เป็นต้นของผล วันนี้สตรอเบอรี่แน่นอนครับ เป็นพุ่มๆแบบนี้ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอเค อันนี้เหรอ น่าจะ orange tulip ใช่ไหม orange tulip ไม่ใช่ daffodil เหรอ ใช่ไหม daffodil ลอง daffodil สิ daffodi อ่ะเป็นหนึ่ง daffodil โอเค อันนี้ต้นอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ต้นอะไรเนี่ย โอ้ มีคนเปิดให้ โอเค ขอบคุณครับ อันนี้แคคตัสครับ อันนี้แคคตัส อันนี้ไม่รู้ไม่รู้คืออะไรช่างมัน อันนี้แคคตัสครับ แคคตัส อันนี้น่าจะ corn น่าจะ corn น่าจะ corn อันนี้ corn corn อ่ะ โอ้ อันนี้ orange tulip แน่นอน orange tulip อ่ะ โอเค อันนี้ bamboo ครับ bamboo อันนี้กอไผ่ อันนี้กอไผ่ อันนี้องุ่นครับ grape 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 นี่ อันนี้บลูเบอร์รี่ ใช่ไหมเป็นพุ่มอย่างเงี้ยน่าจะบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ต้นนี้มันคืออะไรเนี่ย โอ้ช่างมันแล้วกัน โอเค อ่ะ และนี่ก็คือ map ทายรูปภาพเกี่ยวกับ Grow a Garden นะครับ ใครที่รู้จักแค่ไหนก็สามารถมาลองทายกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้ว